กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะ แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้องครับ พี่น้องครับเมื่อนี้พ่อใจดีนะครับเนาะ สิได้พาไปตามแนวทางลาวพัฒนาพี่น้อง นะครับ ผลที่ออกมาเมื่อคืนนี้พี่น้องก็คงสิทราบดีแล้วเนาะครับเนาะ ว่าแนวทางออกตัวใด นะครับ เข้าหรือหลุดพี่น้อง เจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์กาสิได้มาแจ้งย้อนหลังพี่น้อง แจ้งย้อนหลังว่ามีอาจารย์ได้เข้าอาจารย์ได้หลุดพี่น้องนะครับเนาะเพื่อ เอฟ ซี สมาชิกสิได้รู้สิได้ติดตามเพิ่นนะครับ เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็ให้พี่ให้น้อง พิจารณาเอานะครับเนาะพ่อใจดีก็เสนอเป็นแค่แนวทางพี่น้อง บ่มีผู้ใดรู้ได้ดอกพี่น้องว่าเลขแนวทางสิออกตัวใดมาตัวใดแท้จริงและแน่นอนอันนี้มันเป็นแค่สูตรเป็นแค่เลขคำนวณพี่น้อง มีเลขสูตรเลขคำนวณตัวใดสิตัดสินตัวเศษตัวปลาย ตัวเอาจริงๆมาเท่านั้นล่ะพี่น้องเข้าหรือหลุดอยู่กับสูตรเด้อ ให้พี่น้องไปพิจารณาอีกครั้งหนึ่งอีกเทื่อหนึ่ง นะครับมักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันพี่น้อง แนวทางมีเข้ามีหลุดครับผม พี่น้องครับ เดี๋ยวพ่อใจดีไปใช้วันที่ให้พี่ให้น้องนะเนาะแต่ก็จะได้ไปจับคู่ไปหาตัววิ่งตัวลูดของ ปูต่างๆกันพี่น้องนะครับกับเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้องอ่ะไปใช้วันที่กันเลยพี่น้องวันที่สิบเก้า วันที่สิบเก้าทับสามพี่น้อง ครับทับหกแปดนะครับ ทับสามทับหกแปดพี่น้องนะครับลาวพัฒนา ลาวพัฒนา นะครับ ปู่มงคลพี่น้องนะครับ ปู่มงคลนะครับ ปู่มงคลเนาะพี่น้อง นะครับ ลาวพัฒนาปู่มงคลพี่น้องนะครับ วิ่งบนล่างอย่างพี่น้องเดี๋ยวเรากลับไปเบิ่งไปชมไปพิจารณากันไปเว้าไปเบิ่งย้อนหลังกันพร้อมพี่น้องนะครับเนาะ นะครับ วิ่งบนล่างพี่น้อง วิ่ง บน ล่างพี่น้อง นะครับวิ่งบนล่างเนาะ วิ่งบนล่าง พี่น้อง วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่างอะไรเอ่ยของ ปู่ มงคลโอ้ นะครับ ศูนย์ กับสามพี่น้องนะครับ นี่คือแนวทางของเพื่อนพี่น้องนะครับเนาะนะครับประทานโทษจริงๆนะครับนี่คือแนวทางของปู่มงคลพี่น้อง นี่คือแนวทางของเพื่อนพี่น้องนะครับเดี๋ยวขีดเส้นใต้ใส่เส้นเทิง เดี๋ยวไปเบิ่งย้อนหลังของปู่พี่น้อง ย้อนหลังของงวดประจำวันที่สิบเจ็ดพี่น้องอันนี้งวดประจำวันที่สิบเก้าเด้อนะครับไปดูย้อนหลังของปู่กันเลยนะครับปู่มงคลเข้าหรือหลุด นะครับแนวทางก็ออก ห้า เออสองห้าห้า สี่ แปดศูนย์พี่น้องนะครับเลข บนแปดศูนย์ เลขล่างห้าสี่นะครับนำไปเบิ่งกันนะครับพี่น้องอ่ะไปเบิ่งย้อนหลังกันซะก่อนพี่น้อง นะ ย้อนหลังของปู่มงคลนะครับพี่น้องนะครับเนาะย้อนหลังของปู่มงคลเด้อนะครับพี่น้อง ลาวพัฒนาว่าวันที่สิบเจ็ดปู่มงคลวิ่งบน ล่างหกกับเจ็ดหลุดพี่น้อง จับคู่หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่ พี่น้องหลุดนะครับเด้อ เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดหกก็หลุดพี่น้องเลขออกแปดศูนย์กับห้าสี่พี่น้องนะครับ ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับอ่ะเพิ่นสิได้แก้ไขแก้ตัวให้ไปติดตาม จับคู่เพิ่น สิถือตาถือใจพี่น้องบ่นะครับเนาะไปเลย อ่ะพี่น้องนะครับ ปู่มงคลจับคู่ให้พี่ให้น้องอีหยังตัวใดเดี๋ยวมาเบิ่งกันเพิ่นแก้ไขมาอย่างดิบดีพี่น้องแก้ไขเพื่อมาให้พี่น้อง มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะพี่น้องอาจับคู่ นะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับ ศูนย์สองพี่น้อง แนวทางจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับปู่ให้มาอย่างนั้นก็จัดไปอย่างนั้นเด้อ เปลี่ยนแปลงให้เหมือนไม่ได้นะครับ แนวทางมาตัวใดก็ต้องเอาตัวนั้นตามที่เพื่อนให้มาพี่น้องนะครับเนาะ ศูนย์หก นะครับ ศูนย์เจ็ด เปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับ มาตัวไหนก็ให้ตัวนั้นอยู่อย่างนั้นครับผมนะครับศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์หกและศูนย์เจ็ดนี่คือแนวทางของปู่มงคลพี่น้องนะครับเพื่อนให้มาจากไหนเราก็ไปอย่างนั้นเนาะนะครับไปพี่น้องตัดสินใจนะครับ พี่น้องบ่มัก กะผ่านไป อย่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจด้วยพี่น้องเด้อนะครับมาเบิ่งชุดที่สองพี่น้องนะครับชุดที่สองของปู่จะให้อะไรนะครับเนาะ สามหนึ่งพี่น้องนะครับ สามหนึ่งเด้อนะครับ สามสองพี่น้อง นะครับ สามเจ็ดพี่น้องนะครับ สามเก้าพี่น้อง นี่คือแนวทางของปู่มงคลพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานได้อพี่น้องเด้อพ่อใจดีให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวขีดเส้นใต้ใส่เส้นเทิงไว้พี่น้อง พี่น้องจะได้เบิ่งสวยสดงดงามงามหูงามตาพี่น้องเลขจังสิมาหาเฮานะครับเนาะ วันที่สิบเก้าเดือนสามหกแปดนะครับลาวพัฒนาปู่สอนเออปู่มงคลเด้อประธานโทษ ลาวพัฒนาปู่มงคลวิ่งบนล่างศูนย์กับสามพี่น้อง จับคู่ให้กับศูนย์หนึ่งนะครับ ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดพี่น้อง สามหนึ่ง สามสอง สามเจ็ด สามเก้าพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอแล้วแหละพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อให้กำลังใจเพื่อนได้หลายขอให้พี่น้องโชคดีมีชัย สิบเก้าเดือนสามหกแปดขอให้พี่น้องร่ำรวยสุขสุขครับผม